กาลเวลาที่ผ่านไปในแต่ละปีนั้น เกษตรกรที่เป็นชาวนา มีการปรับตัวไปตามยุคสมัย จากอดีตที่มีการตกกล้าทำนาดำ มาสู่การทำนาที่อาศัยเครื่องจักรกล และใช้สารเคมีในการกำจัดวัชพืชต่างๆ วันนี้หนูจะพาไปชมการทำนาดำอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ที่ไม่ใช่เรื่องใหม่นัก ที่เป็นแปลงทดลองแบบไม่ใช้สารเคมี
ปกติแล้ว คะแนนในกูห่างไกลเรื่อง การว่าแท้แรงเลยคะแนนพอดีงอไปว่าแท้นะ คะแนนจีแท้เรื่อง อนุจีแท้เรื่องแม่จี้เดี๋ยวไปพอบืนแซงว่านั่นนี่นะ ถึงพอบืนสัมผัสนั่นนี่เรื่องนะความคาดหวังก็คือ เกิดบายางก็คือมวยก็คือบืนช่อที่ปลอดสารพิษโดจาตัวเอง โดแบ่งปันนั้นแซมสายจา นั่นนี่นะ ถึงมีอย่างทีนี้คือ ก็แน่นเนี่ยบืนจะดีงอไป <laughs> ว่าแทนนานั่นนี่นะ
และในการดำนาในครั้งนี้ ก็มีพี่ป้าน้าอา และเพื่อนๆมาช่วยอีกแรงค่ะ
จะสะทุงเท่า
นาติบืนเจ้าสะทุงทอง
เงนี่กัดไงเสาร์อาทิตย์ไงหยุดกันเลยเจ้า
เคยบอกไหม
เฮ้อ บ่เคยวันอะไรก็เลยจะลองวอซีนะ
อืม
กันอนาจะออกพอจะออก <laughs> ระวังวอซี
เราจะบอกแล้วด้านไหน
จะออกว่ะแต่ก็เตาบี้
ก็ได้เจ้าไหน
กัดกะมูก็แซม
ก็หนักบุญ
ก็หนะว่ะ
ก็นานๆไงนะ
อันนี้ก็สอบอะไร สอบเลยกูต้องตามโรงเรียนตื่น
น่าจะไปไหนกี่
เพราะว่า ไอ้บุญเจ้าอารินเจ้าทอน
แล้ว อันนั้นเคยบอกไหนนี่
เคยนอนเคยแต่ปลุกทอมากิ้ง
นะกุดอ้อแฮวอนเนโดยะอันกอนแนนรุ่นหลังไอซีเพอไปการสตุงทรวอนเน ไอนะนาสมัยลูกอนวอนนาไอบะดำนา เนวอนเนผู้สาวบะนะลูกอไอผมบะโปรยสนาบไอสอบเนวอนเนถ้าก็ได้ ยะวอแบบเศรษฐกิจพอเพียงวอนเนก็พอจ๋า
แม้จะเป็นสิ่งใหม่ที่หนูและเพื่อนๆ จะไม่เคยทำมาก่อน อีกทั้งที่โรงเรียนก็ไม่มีสอน เรื่องใกล้ตัวเช่นนี้ ทั้งที่พวกหนูก็เป็นลูกชาวนา แต่พอได้ลงมือดำจริงๆแล้ว เหนื่อยค่ะ ปวดหลังด้วย แต่สนุกมากๆเลย แปลงนาเล็กๆ เพียงเท่านี้ ถือว่าเป็นห้องเรียนที่ให้ความรู้จริงๆ สัมผัสได้กับความเป็นลูกชาวนาจริงๆ แค่นี้ก็ถือว่ามีความสุข กับการเป็นลูกชาวนาจริงๆ แล้วล่ะค่ะ นักเรียนลูกชาวนากับครูอัตราจ้าง กลุ่มอนุรักษ์วัฒนธรรมกวยตำบลโพธิ์กระสัง รายงานค่ะ